เพื่อนคนนี้ขี้เหงามาก
ขี้เหงา
ขี้เหงา
ไม่แก้ตัวครับ
เฮ้ย ก็บอกว่าขี้งอนจริง
แล้วตอนนี้งอนอยู่ไหม ชื่อเกมว่าห่วงกระชับมิตร
ปึ๊บปึ๊บ
แกไปไกลเกินอ่ะ
Five six seven eight Y to the Z สวัสดีครับพวกเรา Y two Z
Girl you make me heartbreak yeah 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 เบาเบาได้เบา I can take it heartbreak yeah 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 Take it slow ช้าๆ
สวัสดีครับมาวันซีครับ
เย้
ว้าว
สวัสดีครับเจฟ วาย ทู ซี ครับ สวัสดีครับมอร์แกน วาย ทู ซี ครับ
สวัสดีครับสตางค์ วาย ทู ซี ครับ
เย้
สวัสดีครับพี่ วาย ทู ซี ครับ
สวัสดีครับริวริว วาย ทู ซี ครับ
สวัสดีครับวินเนอร์ วาย ทู ซี ครับ
สวัสดีครับอาร์ วาย ทู ซี ครับ
สวัสดีครับเบส วาย ทู ซี ครับ
สวัสดีครับปอน วาย ทู ซี ครับ
สวัสดีครับ Actor วาย ทู ซี ครับ
สวัสดีครับปื้ม วาย ทู ซี ครับ
สวัสดีครับกาโต้ วาย ทู ซี ครับ ว้าว
อืมจริงๆจริงๆก็ผ่านออดิชั่นมาทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบออนไลน์ออฟไลน์ใช่ไหมครับ อย่างแบบน้องๆก็จะมีทั้งแบบที่โดน scout มาแบบออฟไลน์อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็น้องๆที่สมัครผ่านแบบเหมือนออนไลน์ของทางค่ายมาอะไรประมาณนั้นนะครับ จริงๆจริงๆโปรเจกต์นี้ออดิชั่นหลายรอบมากครับ ประมาณสี่ สี่รอบครับประมาณ เด็กที่ออกมาออดิชั่นประมาณสามทางสามถึงสี่ร้อยอะครับประมาณนี้กับโปรเจกต์นี้จนเหลือเป็น สิบสาม หน่อแบบทุกวันนี้
คือตอนนั้นกำลังไปเที่ยวแบบว่ากำลังนั่งรถอยู่เลยครับ แล้วทีนี้ก็แบบมี message เด้งเข้ามา น้องกาโต้ผ่านออดิชั่นนะครับ ฮะ จริงเหรอครับ อะไรอย่างเงี้ยแบบค่อนข้างตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ ตอนนั้นก็คือแอบกรี๊ดเล็กๆในรถ
ดีใจครับดีใจมากเพราะว่าอย่างรอบเบสก็คือว่าเขาประกาศเลยของเบสคือประกาศต่อหน้าเลย คือลงคือตอนนั้นเป็นจังหวะที่พี่ทีมงานกำลังพาเราลงลิฟต์เดี๋ยวรอเออเดี๋ยวน้องเบสรอไปลงข้างล่างรอรอไปเฮ้ยพูดอะไร <laughs> เดี๋ยวน้องเบสนั่งรอข้างล่างนะ เออใช่แล้วเบสก็มาถามว่าเออแล้วจะประกาศตอนไหนครับเพราะว่าส่วนมากแล้วเขาจะประกาศตามมาทีหลังอะไรอย่างนี้เขาบอกว่าเออน่าจะประกาศเลยนะคะ คืองงตรงลิฟต์ก่อนแล้วพอไปนั่งรอแล้วก็ขึ้นมาก็บอกผ่านแล้วตอนนั้นดีใจมาก เดินไปถึง เอ็ม อาร์ ที โทรหายายผ่านแล้วนะอย่างนี้ร้องไห้ ยายามงงเป็นไร ยามงงอ่ะเป็นอะไรต้องให้ช่วยเหลืออะไรไหม
มีไม่มี limit คือ แบบ คือถ้าแบบทำงานจริงจังมันก็ทุกคนก็จะแบบโฟกัสใช่ไหมครับ แต่แบบ ก็ต้องเข้าใจว่าสิบสามคนบางทีคนหนึงพูดอีกคนหนึงก็ต้องแบบเสริมเสริมเสริมใช่ใช่ใช่ครับ แต่แบบพอแบบตอนตอนตอนครูให้แบบมาทำงานอะไร มันก็ทุกคนก็ล็อกแล้วก็แบบโฟกัสใช่ครับก็ยังยังดีครับ
น่าสนุก
ขอสักได้
นี่สามารถแก้ต่างด้วยได้ไหมครับ
คือแกอย่าแก้ต่างเอา
คือฉันกลัวฉันกลัวโดน
มติเอกฉันท์เวอร์ในวง
ล็อกมงอ่ะ
เอกฉันท์
เออสามารถติดตามได้นะครับในวันบิ๊ก TikTok ครับ คือต้องบอกว่าแบบมีหมดเลยครับทั้งแบบทั้งร้องเพลงเต้นหรือว่าจะเป็นแบบว่า lip sync
เออมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เออ
มีไหม ละคร
มีละครคุณธรรมด้วยนะ ใช่คือมีครบทุกอย่างเลยครับต้องไปดูนะครับ
คนนี้เป็นเพื่อนคนนี้ขี้เหงามาก
ขี้เหงา
ขี้เหงาใครนะ
ขี้เหงาแต่ใจหรือว่า
ครับ
คิดไม่ออกอ่ะ
เราขี้เหงาไหม
ทำไมถึงไปเล่นมุกกับเพื่อนขนาดนั้น
ก็ขี้เหงาระดับหนึ่งครับ เพราะว่า รู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวไม่ได้
เป็น extrovert เนอะ
ใช่ extrovert แล้วก็อยากไปเกาะแกะไปกุ๊กกิ๊กกับเพื่อน ใช่
ไม่แก้ตัวครับ
เฮ้ยเขาบอกว่าขี้งอนจริง
ยอมรับครับ ยอมรับผิด ก็งอนอยู่
เพื่อนคนนี้ชีวิตนี้เกิดมาเพื่อเต้น
มันมันมัน
เอกฉันท์เวอร์
ใกล้ตัวเลย ผมยัดไปเลย เฮ้ยอะไร
พี่ริวชอบเต้น
พี่ริวชอบเต้นมาก
เอาไปเต้นโชว์ด้วย
step ได้ไหมหนึ่ง step
ต้องให้ออกไปเต้นโชว์ด้วยนะครับ เอามาเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ เอาเลยหนึ่งสองสามสวัสดี
ชอบอ่ะชอบชอบ เย้ คือรถมาก main dance ของจริง
ไม่แต่ว่าเรามีอีกคนนึง
เอาแต่แต่คนเอาจริงๆแล้วเอาความจริง
เขียวพี่ผมเขียว
เอาความจริงชี้ว่าความจริง
คือเขาเต้นทั้งวันไม่เต้น
เออ
สโมกเหรอ
อยากเต้นเพลงอะไร
ไม่มี
เลิศอ่ะ มา five six seven eight It should be in this world 내 가 not about me and don't have to damn
โอ้โห เฮ้ย หลบมาก
Just come kiss me and bite me. The journey in this world The turn of the down like me The turn of the damn Just come kiss me and bite me. Yeah.
ก็ เก็บลายไปหลายรอบอยู่เหมือนกันครับ ใช่คือแบบว่าเหมือนตอนที่เราอ่าจริงๆแล้วเพลงนี้แหละเรามีทั้งหมดสี่ draft ครับ ก็คือแบบว่า draft แรกเราต้องจำทั้งหมดสี่ draft เลยเพื่อเป็นก่อนที่จะเป็น final สุดท้ายนี้ใช่ไหมเราก็แบบมีการช่วยกับพี่ choreograph ด้วยว่าแบบว่าเราอยากได้ท่าแบบนี้นะ ถ้าเราขอทำภาพแบบนี้ช่วยได้ไหมอะไรแบบนี้ครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเล็กๆน้อยๆแบบว่าช่วยกับพี่ choreograph แล้วก็เวลาไปออกงานแต่ละทีเนี่ยคือสมมติว่าแบบว่าเราไปออกงานนี้มาเสร็จปุ๊บ พัก พอไปขึ้นมาขึ้น stage ใหม่อืมเริ่มไม่ใช่ ขอเก็บลายใหม่หน่อย ก็จะเป็นประมาณนี้มากกว่าครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้เวลาอยู่ในห้องซ้อมค่อนข้างเยอะมากกว่าอยู่บ้านตัวเอง ใช่รายการทำโชว์ออกมาหนึ่งโชว์ครับ
เพลงนี้เกี่ยวกับอะไร
เพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับว่า มีคนคนหนึ่งนะครับที่เราชอบแล้วเขามาเล่นกับใจเราทำให้เราใจสั่นมากๆ คือถ้าฟังจากเพลงอ่ะคือคือช่วงแรกก็จะเป็นเราเป็นคนใจสั่นเอง แต่เป็นช่วงครึ่งหลังเราก็จะเริ่มแบบไม่ได้แล้ว เราใจสั่นคนเดียวไม่ไหวแล้ว เราต้องทำให้เขาใจสั่นคืนบ้าง เป็นการเอาคืนบ้างใช่ครับ อุ้ย
โอ้
เล่น roller coaster ครับ
คือมันมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่พีเตอร์เคยเล่าให้ฟังแบบ คือเหมือนตอนที่เราทำการบ้านเพลงนี้กันใช่ไหมครับแบบว่าด้วยความที่
มันเผาเรา มันเผาพี่มันแล้ว
ด้วยความที่มุมมองมุมมองของเราแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เหมือนกันแบบการตีความก็ไม่เหมือนกันทีเนี้ยแล้วก็เลยมาหาตรงกลางว่าคำว่า HEARTQUAKE ของแต่ละคนอ่ะมันคืออะไรกันแน่ สองพีเตอร์นี่น่าสนใจมาก
เออเออพี่เตอร์ล่ะพี่เตอร์พี่เตอร์มีอันตรายช่วยไงลูก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเล่าละเอียดมากเอาภาพรวมแบบภาพรวมพอ
เอาเป็นว่าช่วงมันมีช่วงที่แบบว่าช่วงที่เราได้เพลงใหม่ๆเราต้องไปตีโจทย์ใช่ไหมครับผมว่ายังไม่รู้จะตีโจทย์ยังไงดีจนกระทั่งผมนั่งรถไฟฟ้า แล้วไปเจอคนคนหนึ่งครับผมซึ่งแบบ โดนใจใช่เลยอ่ะได้แล้วทำให้ผมตีโจทย์เพลง HEARTQUAKE แตกแบบเป้งเลยครับผม
มันมันมันรู้สึกยังไงมันรู้สึกยังไง
มัน
ใจสั่นไหม
คือตอนนั้นคือแบบว่า มันทำตัวไม่ถูกแล้วแบบว่าข้างในคือแบบมันเต้นแบบตุ๊บตุ๊บอ่ะ อะไรประมาณนั้นครับผม ใช่แบบเราก็จะแบบเอาไงดีเราจะแบบไป ไป make friend กับเขาดีไหมหรือว่าจะอยู่ตรงนี้หรือยังไงดีสุดท้ายก็ถึงสถานีที่ผมต้องลงก็ปล่อยไปอย่างนั้น
เป็น destiny เป็น destiny
ใช่เป็นอะไรประมาณนั้นครับ
อ่า
ถ้าดูอยู่นะครับผม
ถ้าดูอยู่นะครับผม คนนี้นะฮะ
ไม่แล้ววันนั้น
ที่แปลกๆบนรถไฟฟ้าวันนั้นคนนี้นะคนนี้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคง
อุ้ย spoil เหรอ
ยังไงครับปอนยังไง
คงได้เห็นอะไรอีกเยอะค่ะ
สั้น
ๆ ตอนนี้ก็
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตอนนี้ก็ออกงานเฉยๆ
เออออกงานเฉยๆโปรโมทโปรโมทโปรโมท
โปรโมทเฉยๆ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนติดตามพวกเราแล้วก็เอ่อเอ่อ support พวกเราไปนานๆครับ แล้วก็หวังว่าเอ่อจะสิ่งที่ทุกคนได้เห็นต่อไปเนี่ย จะเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบว่าชอบมาก
แบบว่าไม่คาดคิดแน่ๆ ทุกคนทุกคนอาจจะเดาไม่ได้ว่า วาย ทู ซี จะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าระบบ วาย ทู ซี คือระบบ Universe ระบบแบบจักรวาล ฉันจะทำทุกอย่างในจักรวาลนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นติดตามได้เลย
ใช่ครับ
เธอทำอะไรก็ทำ
รีวิวไหม
รีวิวรีวิว
พี่รีวิว
ครับก็ฝากดูพวกเราด้วยนะครับ ได้ที่ช่องทาง A Bear Day Entertainment นะครับ search ไปได้เลยนะครับผมจะมีแบบพวกเราทั้ง สิบสาม คนด้วยที่เป็นคอนเทนต์ของพวกเราเองก็ วาย ทู ซี underscore A Bear Day ครับ
เกม ห่วงกระชับมิตร กติกา วาย ทู ซี จะต้องแบ่งทีมตามสีลูกบอลที่จับได้ เมื่อแบ่งทีมเสร็จแล้วทั้งสองทีมจะต้องเป่ายิงฉุบให้ชนะอีกฝ่ายเพื่อโยนห่วงให้ลงกรวยแต่ก่อนโยนนั้นจะต้องจับลูกบอลในกล่องก่อน ลูกบอลแต่ละสีที่จับได้มีความหมายไม่เหมือนกัน เช่น สีชมพูทำท่าหัวใจก่อนโยน สีส้มให้อีกฝ่ายโยน สีฟ้าหลับตาโยน ทีมไหนที่ห่วงในกรวยน้อยที่สุดจะโดนลงโทษ
เกมมาให้เล่นชื่อเกมว่าห่วงกระชับมิตร เราจะให้จับลูกปิงปองในนี้มันมีสองสีนะ
หลับนิวจีน
ปิดตา
พร้อมนะ เอามือชูมาข้างหน้า
ครับ
แปลงร่าง
พร้อมนะ
มา
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
สีชมพูอยู่สีแดง
เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรเนี่ย
อันนี้มานี่เดี๋ยวมานี่
ชูชูชุบโอเค มาพี่บอลหัวใจหัวใจ
สีส้ม
นี่ตาไม่เป็นไร เราใช้ตาที่สาม ยืด
อันนั้นแหละตรงนั้นแหละวางเลย
วางเลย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 
จะมีใครได้ก่อนไหม
พี่วินนะ
สีส้มสีส้ม
อายุมี่
มาแก้ได้ได้
พี่มาแก้พี่มาแก้สู้
โอ้
เอาใหม่เอาใหม่
สุดท้ายเราได้เป็น
เอามาค่าดูสิ
สีส้ม
เฮ้ย อันนี้ก็ถนัดเลยล่ะ
เอาให้สุดแขนนะ
ไม่ลงไม่ลง
พี่ตามใครต้องได้แล้วล่ะ
เมื่อกี้พี่ก็ตรงนั้น
หนึ่งแต้มเพื่อเสมอ
นี้เลย
หน่อยมาหน่อย
โยนตีกันเลยจะนอน
ชูชูชุบนี่ก็สีส้มสีส้มแบบพี่ปื้มคอนเทนต์
สีส้มเหอะ
ลีลาเยอะด้วยอ่ะ
Thank you แล้ววันนี้ทำผมสีส้มมาด้วย
มันยาก
ซีสเปน
เออ
คือพี่นั่งรอแล้วอ่ะชนะเลย
แต่ว่าสองนี้คือไม่ต้องแล้วคือคนที่โยนได้ก็คือไม่ต้อง อ๋อโยนต่อ
อยากไปอ่ะ
พี่เปิ้ล
ได้แล้วเรารอด
โอ้โห สีเขียวมีไหม
สีชมพูเออแบ๊วแบ๊วเอาเลยพี่
อันนี้แปลก
เฮ้ย
มีใครชนะพี่วินได้
ๆไปเลยไปเลย
มากับจริงค่ะคุณผู้ชม
ต้องเปลี่ยนคำเป็น rock scissors paper
เฮ้ยไม่ปิดตาเลย
เดี๋ยวแล้วอ่ะ
ลืมตาแล้วให้ไหนนี้ต่อ
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
ชนะหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่เราเร็วพี่มาร์คพี่มาร์คได้สีเหลือง
ขวา อ่ะปิดอ่ะแล้วนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งโดนนะโอเคเอาเลย
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
อ่าไปต่อไปต่อ
เป่าเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบ เอาเร็วจับจับจับ
สีส้มสีส้มสีส้ม
เฮ้ย
เฮ้ย พี่ริวเบี้ยว
เรียกไปเรียกไป
เฮ้ย
หยิบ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 
ชมพูเจ๊
เร็ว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 
ไม่เป็นไรเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้หรอก ส่งมา
ไปยิง เฮ้ยกินจะโยนเลยเหรอ สีเหลืองมา
ชมพู
เฮ้ย
เราไปปุ๊บแพ้อีก
เฮ้ย ร็อกซีสิบเปเป็นชุบ สีเหลืองสีเหลืองเลย โอ้ยอะไรหัวใจเวอร์ของเวอร์โอ้โห
ไม่ต้องคาดหวังเยอะ
เอาคะแนนไปฝั่งนู้นอ่ะ
เอาโยนเลย
ไม่ลงหรอก
ปึ๊บปึ๊บ
แกไปไกลเกินอ่ะ
โอ้โห
ตีกันอยู่นะ
ได้กลิ่นความแม่
คือเดินคือเดินมาถึงครึ่งนึงแล้วอ่ะคืออยู่อย่างนี้
รู้ว่าเกมนี้มีบทลงโทษ
เฮ้ย
แกรับผิดชอบแบเกอร์
เมื่อวานฉันโดนไปแล้ว
ทีมไหนที่รู้ตัวว่าแพ้เดินหน้ามา
เฮ้ยเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แปลกๆแต่คนที่แพ้ยืนขึ้นมาสิ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บทลงโทษของทีมผู้แพ้ก็คือว่า ฝากผลงานด้วยการพูดคนละคำ
พูดใหม่พูดใหม่
โอเค
ครับมา
หนึ่งสองสาม
ก็
พวก
เรา
วันนี้
มา
ที่
H
H
ไลน์ ครับ
ยัง
ไง
อะไรนะ
ยังไงยังไง
ก็
พวก
เอาพวกอยู่เลย ห้ามเตรียมห้ามเตรียมพูดเลย
ฝาก
ติด
ตาม
ผล
งาน
ของ
เรา
C ทู Y
ครับ
ได้ และ
ฝาก
เพลง
ฮาร์ดควิก
ของ
พวกเรา
ด้วย
นะ
ครับ
เย้ กว่าจะจบ ฉันนึกว่าไม่ได้จบแล้วรายการอ่ะ
คนไหนที่ชอบแหย่เพื่อน
ถ้าแหย่เพื่อนจริงๆนะ
ถ้าชอบแหย่เพื่อนคนนี้ครับ
เขาชอบเขาชอบพูดแซว
เขาชอบแย่น้องเล็ก
ใช่
เขาชอบแย่น้องเจฟช่วงนี้เขาเป็นพี่ชายแสนดี
เขา
โอ้
น้องเจมไม่งอนครับ
น้องเจฟส่วนกลับเลย
เจฟสวนเจฟวีน
บางทีอะพี่บิ๊กอวยเยอะเกินจะก็ช็อต feel ใส่กลับไปเลย